หนึ่งสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับช่อง Now Channel นะคะ วันนี้เราจะมากินเมนู
อุ้ยเมนูอะไรวะเอาไว้เอาไว้
ตำข้าวโพดจ้า วันนี้
เมนูตำข้าวโพดแล้วก็ส้มตำนะคะ
ค่ะ งั้นเราไม่รอช้ามากินกันเลยนะคะ กินอะไรก่อนดี
อุ้ย
ขอกินซูชิก่อนละกัน
เราเราไม่ได้มีแค่เมนูส้มตำนะวันนี้
หิวมาก วันนี้คือกินทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ นี่คือซูชิของเรานะคะ
เราว่ากินของหวานก่อนดีกว่า เดี๋ยว เอาซอสล่ะ
อืม
อืม
อืม ก่อนที่เรายังไม่ได้ทานอะไรนะคะแนะนำให้กินของที่มันไม่เผ็ดมากจะได้ไม่แสบท้องค่ะ เพราะถ้าเดี๋ยวเรากินส้มตำให้เผ็ดเข้าไป รับรองขี้แตกขี้แตนจ้า อะไร
อืมสไลด์เยอะมาก
ได้ค่ะอุ้ย หมดกัน
เยอะมาก
อืม
อืม อร่อย
หอมมาก อืม ตอนใส่ส้มตำคือ
อืม
เผ็ดเลยอะ
อ๋อนึกว่าอร่อย
เผ็ดเลย
ตาย
ต้องใช้มือจ้า อันนี้ซูชิหน้าไข่นะคะ
อืม
บวกกับปูอัดค่ะ อร่อยอร่อย หนึ่งคำ
นี่คืออะไรนะ มันกินอีกกินแล้วใช่ไหม มันกินอีกกินยัง
อันนี้มันน่าจะกินนะ
แล้วเมื่อกี้ที่หนึ่งกินนี่คืออะไร
หน้าไข่
หน้าไข่เหรออันนี้หน้าอะไรไม่รู้
ชอบกินไข่
อันนี้หน้าอะไรไม่รู้แต่คนด้านหลังคือน่ารัก
หนึ่งดอก
อืม
อันนี้ เรามาเริ่มชิม ตำข้าวโพดกันเลยค่ะ นี่นะคะ
มันบอกว่า ขอกินซูชิก่อน
อืม ข้นๆมาก
อืม
โอเค
เราบอกว่า
แซ่บมาก
ส้มตำร้านนี้อร่อยมาก อืม
นี่ค่ะ หมดเลยจ้า หมดหมดจ้า ไม่มีเหลือจ้า
เรายังมีเมนูแก้เผ็ดอีกก็คือ
ทำทำทำ
ทันทันทัน นี่คือ
บราวนี่จ้า
บราวนี่จ้าบราวนี่ยั่วๆจ้า
อยากกิน
ให้ช้อนเดียวได้ไหม
ใช่ อยากกินเค้ก มะพร้าว ใบเตย สั่งเลย
อยากกินเหรอ เดี๋ยวเสกให้ หนึ่ง อธิษฐานอธิษฐาน
อยากขอให้ได้กิน มะพร้าวใบเตย
แทน
ว้าว
อะไร
หอมใบเตยมากเลย
ฉันเป็นผู้วิเศษนะ
หอม
อืมกินใบเตยนะ
หอม
มันจะมีอีกเมนูหนึ่ง
อร่อย คือเมนู คือของส้มตำผ่านไปเค้กมาจ้ะ
โอ้
แทนแทน แทนแทน มา
โอ้ยทำอะไรทำ
เอ้ยส่งมาย่ามันถ่ายรูป 这个旁边这边有张你旁边边。
อืม นี่มันต้องชนกัน ว้าว เออทุกคน จุจุจุ
ยังดีมันมีแผ่นติด
ใช่ดีแล้วที่ละ แถมพริก
<laughs>
อุ้ย
กะจะชนแก้วกันหน่อยจ้า
เมนู เมนูเค้กส้มตำมามาจัดมา
กะจะชนแก้วกันแต่ว่า ค่ะ
ไป จังจัง อืมกิน อุ้ย เมนูเค้กส้มตำในวันนี้
จริงๆมันแกะออกแล้วแต่ขี้เกียจแกะเดี๋ยวกลัวมันล้ม
ใช่ อ
นี่นะจ๊ะ
ืม
มะพร้าวค่ะจ้า
เป็นครีม
ว้าว
อืม
อืม
อร่อย ครีมเยอะมาก
หวานมันมากเลย
อืม
อืม อร่อยจ้า
อืม ชิ้นสุดท้าย
อืมอืม
อืมมันมีอีกนิดนึง ทำไมเขาไม่ใส่มะพร้าวแบบเป็นมะพร้าวไปเลยเนาะ
ยังไง
แต่ก็หอมหอมดี ได้กลิ่นใบเตยไม่พออีก มันจะได้มะพร้าวอีก คือดี พอแล้ว
ให้มาเลย นี่จ้ะ องุ่นค่ะ เยอะมาก อร่อย กินดีๆโลกไม่ค่อยจำ
เดี๋ยวให้อร่อยเหรอ
ถ้ากินค่อยๆอืม อร่อย
งั้น
อืม
งั้น
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็ กินถึงเพียงเท่านี้ เพราะว่า เราไปต่อไม่ไหวแล้ว
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไป ก็ไปไม่ถึง
เพี้ยนแน่นอนค่ะเสียงนี้เพี้ยนแน่นอนค่ะ <laughs> เพี้ยนค่ะคำตอบคือเพี้ยนค่ะ โอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วพวกเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ตามติด
เช่นค่ะ เช่นค่ะ
ติดตามติด subscribe อ่ะไม่ได้ นักข่าวเจาะ
นักข่าวจ้า
เออก็ ก็ฝากติดตาม
ก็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 
อ๋อก็คุยแบบพอดีก
อันนี้ช่องเจ็ดนะคะอันนี้ช่องสามค่ะ
็ ก็ฝากติด
อันนี้ช่องเก้าค่ะ อันนี้ จี เอ็ม เอ็ม ช่องห้าค่ะ
อ๋อ ก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็
<laughs> ซึ้ง <laughs> โอเคค่ะยังไงก็เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย